มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์เจษสวนชาวเน็ตหลังโดนท้าแรง ให้ลบหลู่พญานาค เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงอย่างต่อเนื่องสำหรับบั้งไฟพญานาคเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว หลังอาจารย์เจษ ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ออกมาวิจารณ์ประเด็นตรงนี้ว่าเมื่อก่อนขึ้นกันเป็นร้อยลูก เดี๋ยวนี้ไม่กี่สิบลูกเอง สงสัยเศรษฐกิจไม่ดี เลยมีงบยิงกระสุนกันน้อยลง รายงานข่าววันที่ 29 ตุลาคม 2566 วันออกพรรษา บั้งไฟพญานาค นักท่องเที่ยวที่มารอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ริมแม่น้ำโขง จังหวัดหนองคาย สมใจเมื่อบั้งไฟลูกแรกของปีเกิดขึ้น เมื่อเวลา 18 นาฬิกาจำนวน 29 ลูกที่บ้านต้อน อำเภอรัตนวาปี หลังจากนั้นมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกระจายในหลายจุดอาทิ บ้านตาลชุม บ้านเปงจานเหนือ อำเภอรัตนวาปี ที่วัดไทย อำเภอโพนพิสัย โดยเบื้องต้นนับตั้งแต่มีบั้งไฟพญานาคลูกแรกเกิดขึ้น เวลาประมาณ 20 นาฬิกามีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นนับได้ 61 ลูกนะคะ และคาดว่าจะมีบั้งไฟให้เห็นจนถึง 22 นาฬิกา ทั้งนี้อาจารย์เจษยังได้โพสต์เพิ่มเติมว่า ทฤษฎีเรื่องแก๊สพุ่งจากน้ำมันมั่วครับ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นได้ สื่อก็เลิกพูดตามๆกันดีกว่าครับ ยอมรับมาเถอะว่ามันแค่กระสุนสองวิถี ยิงขึ้นจากฝั่งบาง และจะพูดเรื่องบั้งไฟพญานาคทุกปี จนกว่าคนจะเลิกอ้างเรื่องลูกแก๊สติดไฟพุ่งขึ้นฟ้าจากน้ำซึ่งไม่จริง ต่อมามีชาวเน็ตรายหนึ่งหลังไมค์ไปหาอาจารย์เจตติติงเรื่องการพิสูจน์บั้งไฟพญานาค บอกว่าเป็นการลบหลู่ขอให้เห็นผลภายใน 3 วัน 7 วัน ล่าสุดนะคะอาจารย์เจตได้ตอบกลับเรื่องนี้ว่าลบหลู่ทฤษฎีลูกไฟแก๊สมาเป็น 10 ปีแล้วครับ ชีวิตยังมีความสุขดีครับ นอกจากนั้นยังเปิดเผยถึงสื่อดังด้วยว่า ถึงมีหลายท่านที่ไม่พอใจก็ตาม มีการส่งคำทักทายเข้ามา มีการด่าว่าเข้ามา มีการบอกว่าผมลบหลู่ต่างๆ นานา ผมก็ไม่รู้สึกอะไรครับ ก็เป็นความเชื่อของท่านไป ประเด็นผมอยู่ที่การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากกว่า การอธิบายเรื่องลูกไฟ ซึ่งเป็นแก๊สอยู่ใต้น้ำอันนี้ไม่น่าจริง วิธีที่ดีที่สุดก็ควรทำก็คือ ช่วยกันพิสูจน์ครับ ไปหน้าไปตั้งกล้องถ่ายรูป ถ้าเราถ่ายรูปแบบเปิดหน้ากล้องนานๆ ก็จะเห็นเลยว่าลูกไฟจริงๆมันเป็นเส้น เป็นเส้นขึ้นจากฝั่งตรงข้าม ตั้งแต่ถ่ายกันมาหลายปียังไม่เคยเห็นว่าขึ้นจากน้ำเลย เอาไว้ปีหน้าช่วยกันพิสูจน์อีกทีนะครับ อาจารย์เจษสวนชาวเน็ตหลังโดนท้าแรง ให้ลบหลู่พญานาค ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ